ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่นะครับก็คือฟังก์ชัน Member Card นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีในเรื่องของการเตรียมข้อมูล แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็จะให้ดูว่า อุปกรณ์หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เรามาที่อันดับแรกกันก่อนนะครับ ก็คือการ เตรียมข้อมูลนะครับ ก็จะอยู่ในหัวข้อข้อมูลพื้นฐานนะครับ แล้วก็มาที่ข้อมูลแพ็กเกจ นะครับ ในหน้าข้อมูลแพ็กเกจนี้นะครับ ก็จะเป็นการ กำหนด ชื่อแพ็กเกจขึ้นมานั่นเองนะครับ อย่างสองอันนี้ผมก็จะกำหนดแพ็กเกจ นะครับสองไซส์นะครับ ก็คือเป็นแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยไซส์ M นะครับ ผมก็ใส่ ในรายละเอียดเข้าไปนะครับ ว่าในแพ็กเกจเนี่ยผม มีการให้บริการอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแพ็กเกจที่หนึ่งไซส์ M เนี่ยผมก็ มีใส่ล้างสีดูดฝุ่นสิบครั้งนะครับ แล้วก็แถมบริการเคลือบสีเข้าไปด้วย นะครับ คราวนี้จำนวนครั้งเนี่ยเราก็นับ ครั้งจำนวนครั้งของบริการทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็มาใส่ที่จำนวนตัวนี้ นะครับ ตัวอื่นแพ็กเกจอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็นับบริการเพราะว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ย ลูกค้าเข้ามาใช้งานก็คือเป็นการตัด ยอดของจำนวนครั้งในแพ็กเกจนั้นไป นะครับ เรามาตั้งชื่อแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ มาที่ รายการแล้วก็ประเภทรายการ อ่า ตรงนี้ก็คือเป็นการ สร้างหมวดหมู่ของแพ็กเกจขึ้นมานะครับ กดเข้าไปก็คือเราไปสร้างหัวข้อของแพ็กเกจโปรโมชั่น ตรงนี้มันจะโชว์ตรงไหนก็คือมันจะไปปรากฏอยู่ที่หน้าชำระเงินนะครับ ในแท็บนี้ นะครับ ส่วนในเรื่องของการตั้งเรทราคาอ่าเราก็มาที่กลับมาที่รายการนะครับ แล้วก็มากำหนดรายการนะครับ แล้วก็กำหนดราคาของ ตัวแพ็กเกจที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับ นะครับ กดสร้างชื่อนะครับ แล้วก็ ให้ไปอยู่ในหมวดของแพ็กเกจโปรโมชั่นก็คือที่เราสร้างประเภทไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ใส่ราคาเข้าไป นะครับ ก็คือตรงนี้ ในหน้าชำระเงินในกรณีที่ลูกค้าเข้ามา ซื้อแพ็กเกจ นะครับ ก็จะ ลงยอดไปด้วยนะครับ อย่างอันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ มาซื้อแพ็กเกจ อ่าก็จะคือ ทะเบียนเนี้ยผมก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ เป็นรถไซส์ L ก็มาซื้อแพ็กเกจของตัวรถไซส์ L นะครับ ราคา สี่พัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็คิดเงินเลยครับ นะครับ คลิปเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ สามารถมาดูที่รายงานได้นะครับ มาที่ รายการประจำวันนะครับ อ่า ก็มีการ ซื้อแพ็กเกจนะครับ ในราคานี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ คราวนี้เราเตรียมข้อมูลเสร็จนะครับ แล้วก็ ชำระเงินเรียบร้อยแล้วต่อไป เป็นการทำบัตรนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้น ผมจะ ให้ดู อุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไร
ครับสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนี้นะครับ ก็คือ ตัวบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัตินี่ถือว่าเป็นที่นิยม ใช้กันมากนะครับ ซึ่งสามารถลงบันทึกข้อมูลลงไปในบัตรได้นะครับ ส่วนตัวที่สองก็คือเป็นตัวอ่านและก็ตัวบันทึกลงบัตรนะครับ ก็เราสามารถไปโหลด driver นะครับ ใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อตัวโมเดลนี้เข้าไปนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับสองอย่างนี้ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะครับ ตามร้าน ไอ ที ทั่วไปนะครับ ส่วนหัวเชื่อมต่อก็เป็น ยู เอส บี นี่นะฮะ เชื่อมต่อง่ายๆนะครับ เราก็เสียบ เข้าคอม อันนี้ก็คือลง driver เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็จะมีไฟโชว์สถานะขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับ เมื่อเราเอาบัตรทาบ อ่ามันก็จะมีเสียงนะครับ โชว์ขึ้นมา ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะฮะ โอเค ไม่ต้องติด ไม่ต้องติดกับตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวตัวอ่านนี่ก็สามารถอ่านได้ นะครับ มีเสียงเข้ามา โอเคนะครับ
ครับต่อไปก็เราจะมาใช้งานกันนะครับว่า ข้อมูลที่เตรียมไว้นะครับ จะบันทึกลงบัตรอย่างไรนะครับ เราก็เข้ามาที่ ข้อมูลพื้นฐานนะครับ แล้วก็ มาที่ทำบัตรใหม่นะครับ คราวนี้ในหน้าทำบัตรใหม่นี้ก็คือเป็นการเลือก หาลูกค้าที่ซื้อไปเมื่อกี้นะครับ ทะเบียนปปสสลาสี่เก้าสี่เก้านี้นะครับ เลือกซื้อแพ็กเกจ สองเข้าไปไซส์ L นะครับ คราวนี้เราก็เอาบัตรเนี่ยทาบเข้าไปกับตัวเครื่องนะครับ เครื่องอ่านบัตร แล้วก็กดบันทึกข้อมูลลงบัตรนะครับ กดโอเค ทำการบันทึกบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดตกลง นะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูว่าในบัตรนะครับ บันทึกเรียบร้อยหรือยัง เรามาที่ Member Card แล้วก็ตรวจสอบบัตรกับทำรายการนะครับ เช่นเดิมเอาบัตรเนี่ย ทาบลงไปกับเครื่องบัตรอ่านบัตรนะครับ แล้วก็กดเริ่มอ่านข้อมูลจากบัตร ในหน้านี้ก็จะบอกทะเบียนด้วยนะครับ แล้วก็บอกรายละเอียดของลูกค้า นะครับที่อยู่ แล้วก็ข้อมูลแพ็กเกจที่ซื้อไป นะครับ ก็จะมีบอกจำนวนครั้งทั้งหมดนะครับ คราวนี้จำนวนปัจจุบันมีการใช้ไปแล้วกี่ครั้งนะครับ แล้วก็คงเหลือเท่าไหร่นะครับ ในเมื่อเรากดทำรายการนะครับ ระบบก็จะตัดจำนวนครั้งของแพ็กเกจไปนะครับ นะครับ กดตัด เรียบร้อยนะครับ คราวนี้มาลอง ดูว่าในบัตรเนี้ยถูกตัดหรือไม่นะครับ นะครับ ก็ถูกตัดมาหนึ่งครั้ง แล้วก็คงเหลืออีกสิบครั้งนะครับ แล้วก็ในระบบนี้นะครับ ก็ยังทำ กรณีฉุกเฉินด้วยนะครับ ทำการ โดยไม่ใช้บัตรนะครับ ก็คือเราใส่ ทะเบียนของลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจเข้าไปนะครับ ก็คือนะครับปปสสลาสี่เก้าสี่เก้านี่นะฮะ นะครับ แล้วก็กด ตกลง นะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลล่าสุดนะครับ ที่นำบัตร มาสแกนไปนะครับ แล้วกดทำรายการก็ได้นะครับ แล้วในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยครั้งต่อไป เอาบัตรมาใช้อีกนะครับ คือข้อมูลนี้ก็จะถูกเก็บไว้นะครับ ก็คือครั้งแรกเนี่ยใช้บัตร ครั้งที่สอง อาจจะเกิดลืมเอาบัตรมานะครับ ก็ไม่เป็นไรระบบนี้เผื่อไว้นะครับ ก็ระบบเนี่ยก็จะถูกตัดถูกต้องตามจำนวนครั้ง นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับฟังก์ชัน Member Card นะครับ ก็ สนใจนะครับก็ติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ด้านด้านล่างนี้นะครับ สวัสดีครับ
By the ocean.